สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำไก่พะโล้กันค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เราก็มาเตรียมส่วนผสมทุกอย่างให้พร้อมค่ะ วันนี้เราใช้ไก่เป็นตัวนะคะ นำไปล้างให้สะอาดนะคะ ตัดหัว ตัดขา ตัดเล็บออกให้หมดค่ะ วันนี้เราใช้ไก่ตัวใหญ่หน่อยนะคะ น้ำหนักประมาณเกือบสองโลค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาเตรียมหม้อค่ะ ใส่รากผักชีทุบพอบุบนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ เม็ดพริกไทยดำนะคะ ทุบพอบุบค่ะ จากนั้นใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ตามด้วยผงพะโล้นะคะ แล้วก็เครื่องต้มพะโล้นะคะ วันนี้เราจะใส่แค่ครึ่งซองนะคะ ถ้าใครชอบรสชาติเข้มข้นนะคะ ใส่หมดซองก็ได้ค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนำไปตั้งไฟได้เลยค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ น้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะนำไก่ลงไปต้มค่ะ แล้วก็ใช้เชือกนะคะ มัดระหว่างปีกไก่นะคะ เวลาเราดึงขึ้นเนี่ย ไก่จะได้ไม่เละนะคะ อันนี้หม้อจะเล็กนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้มใช้ไฟกลางนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือจนกว่าไก่จะสุกค่ะในระหว่างที่เรารอไก่สุกนะคะ เราก็มาเตรียมทำน้ำจิ้มรอได้เลยค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ เขียวแดงนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ใบผักชีค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำต้มสุกค่ะ บีบมะนาวตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ จากนั้นนำไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำจิ้มของเรา ประมาณนี้เลยค่ะ เทใส่ถ้วยเตรียมไว้ค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ ไก่เราก็สุกดีแล้วนะคะ แล้วก็จะดึงเชือกขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ตามชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่พะโล้ทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ